ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา บำรุงบอนสีด้วยน้ำซาวข้าวกันนะคะ ค่ะน้ำซาวข้าวเมื่อเราใช้รดเป็นประจำ ก็จะช่วยเร่งให้ต้นบอนสีเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็เจริญงอกงามได้ดี กว่าปกติเลยนะคะ ค่ะ เพราะว่าในน้ำซาวข้าวนี่เขาจะมีสารอาหารละลายอยู่มากเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเทน้ำซาวข้าวลงในบัวรดน้ำเราก็จะเริ่มรดเลยนะคะ ค่ะมาดูกันเลยค่ะ เราเริ่มจากต้นนี้ก่อนนะคะ ต้นละน้อยๆรดประจำก็จะสวยงามเลยนะคะ เนื่องจากน้ำซาวข้าวเรามีน้อย ถ้าไม่ครบทุกต้นวันหลังเราก็เปลี่ยนรดต้นใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งรดบ่อยยิ่งดีนะคะ ต้นนี้ก็ได้หน่อยเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อนะคะ ค่ะน้ำซาวข้าวมีประโยชน์อย่าทิ้งนะคะนำเรานำมาลดต้นไม้ให้สวยงามได้ค่ะ เป็นวิธีที่ง่ายๆนะคะ ท่านใดสนใจก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ